ช่วงปีใหม่ ทีมงานเขาเครียด อยากหยุดพักผ่อน แต่มันมาพักผ่อนที่บ้านกูเนี่ยนะ ไอ้บ้าวุ่นวายเหลือเกิน ไปดูสิว่าคลิปนี้มันจะวายป่วงขนาดไหน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ Everybody ช่อง ozrealman ครับผม ดูจากการแต่งตัวก็น่าจะรู้แล้ว
แต่งเฮียอะไรครับเนี่ย
เอ้า
แต่งอะไรยังไม่ได้ใส่เสื้อเลย
ไอตัวนี้เหม็นเหล้าหึงเหรอ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเรา3คนมาเปิดคลิปพร้อมกัน
ไป
วันนี้ กูไม่อยากทำงานแล้วเพราะว่าปีใหม่แล้ว
พี่ไม่ต้องกลัวเขาไม่ให้พี่ทำแล้วพี่ป่วย
จริงไหมเนี่ย
เพราะเราไม่สบายมากี่เดือนแล้ววะ
จริงไหมเนี่ย
ใช่เขาหาเด็กใหม่แล้ว
จะไล่ออกแล้ว
เอาเหรอ คุณทุกคนเห็นเลยใช่ไหมครับว่าพวกพี่เนี่ยทำงานกันมาทั้งปีแบบไม่ได้หยุดพักเลยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยออนคลิป4วัน5วันเนี่ยกูไม่ได้พักผ่อนเลยวันนี้กูจะปฏิวัติแล้วกูจะลางานกูจะไปเที่ยวเดี๋ยวดูนี้ว่าเจ้านายแสนดีกับพวกเราเนี่ยมันจะให้เราลาไหมกูอยากจะรู้นะมึงจะปล่อยคลิปไปเยอะแยะทำไมว่าอาทิตย์นึง3-4คลิปมึงออนวันละคลิปไม่ได้เหรอ
สัตว์ถ้าไม่มีพวกกูไอ้เหี้ยบริษัทมึงก็อยู่ไม่ได้
ไม่ได้หยุดเลยเนี่ยมึงรู้ไหมทุกวันนี้เมียนอนแห้งแล้วไม่ได้เอามาหลายวันแล้ว วันหยุดก็ไม่ตรงกันเวลาหยุดทีก็ต้องเมียก็ต้องมาโพสต์ว่าหยุดตรงกันสักทีจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด
อะไร
อะไรก็พูดถึงเมียผมไงอ๋อไม่ใช่เมียกูเมียเขานี่หว่า ไปดูกันครับว่ามันจะให้เราไปพักผ่อนกี่วันวันนี้
5 วันน่ะ
ขึ้นรถเลย วันหยุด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  เอ้ยวันหยุดเว้ย
อ๋อจะลางานไปเที่ยว
ไม่กูจะมาถามว่าพวกมึงอนุญาตให้ไปไหม
ทำไมต้องอนุญาต
ก็วันหยุดไงก็จะลางานพักผ่อน
ไม่ใช่คนพ่อคนแม่มึงอนุญาตอะไร
อ้าว
ก็เดี๋ยวว่าไปไหนก็ไม่บอก
เดี๋ยวพอเรียกถ่ายก็จะบอกเอ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มาถ่ายงาน อ๋อหยุดเลยเหรอ
ตกลงว่ากูเที่ยวได้ใช่ไหม
ได้ดิ
อ๋อพักผ่อนได้
เที่ยวได้พักผ่อนได้
เย้
กางเต็นท์กางเต็นท์
สบาย ฮะ
ไปเลย
เฮ้ยไอ้เยอะไปไหนเยอะไปไหน
ขี้
ขี้เหรอไปขออนุญาตมันก่อนดีกว่ามันอยู่ในห้องน้ำ
ตามสบาย
วันหยุดอ๋อไปไหนไปไหนก็ได้
ตามบายตาม
ตามบาย
พวกคุณตามใจผมเลยใช่ไหมครับ
คืออะไรอ่ะพี่ไปไหนพี่ก็ไปสิ
ก็ใช่ไง
ไปไหนก็ไป
What?
Bro, what are you talking about, man?
ก็หยุดไงก็ไปสิ
กูก็มาบอกมึงว่ากูจะไปพักผ่อนกูจะพักผ่อนนะ
บอกแล้วว่าตามสบาย
กูจะหยุดนะ
ตามสบายเข้ามานี่
โอเคทำอะไรเนี่ยทำอะไรอ๋อกลัวไม่มีที่นอนเหรอโอเคโอเคแจ่มแจ่ม
กลางที่นี่ทำไม
เอ้า
คุณบอกว่าอะไร
ตามบาย
ตามบาย
ให้หยุด
ตามสบาย
ไง
มึงจะมาอยู่นี่ทำไม
มากลางเลยตรงนี้มันเกะกะ
เกะกะอะไรอ่ะตรงนี้เกะกะอะไร
เขาบอกเกะกะ
เออ
เก็บกลางในห้องดีกว่าดีป่ะ
เฮ้ยน้องโอ้โหเนี่ยความใจแคบเราทำงานมาทั้งปีนะเว้ยแล้วพอเราจะมาพักผ่อนพอเรากลางบอกเราเกะกะ
ให้พี่เดินสะดวกเถอะสุรินทร์ไป
พี่ไอ้ตัวนี้ไหวปะเนี่ย
เฮ้ยนี่แป๊บเดียวเราจะหมดจ้างมัน30,000อะไรวะไหน
หมด30,000
30,000ดีดนี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อย่า
พังแล้วเหรอ
โธ่ก็เมื่อกี้บอกอะไรว่าอนุ
เดี๋ยววันหยุดกูขออนุญาตพักผ่อนนะ
พูดเหมือนกูเลย
ตามสบายป่ะ
พูดปุ๊บนั่น
ก็นี่ตามสบาย
ก็พักผ่อนไงแค่นั้นแหละอ้าวเต็มที่
เต็นท์ตรงเนี้ย
ไปหาอะไรมากินดิ
ตรงนี้แหละ
ไม่มีบ้านมีช่องอะไรไง
ก็มันบอกว่าตามสบายผมว่าตามสบาย
ไม่กูมึงรู้เข้าใจไหมว่ากูทำงานมาทั้งปีแล้วกูผูกพันเวลากูจะไปเที่ยวไหนกูก็
เกะกะเขา
ทำไมอ่ะ
ห้องเขาดีกว่า
ไม่เอาห้องนั้นเนี่ยเก็บไว้กินหมูกระทะ
ไม่เอาตรงนี้ว่ายน้ำมาที่ไหน
เอ้า
นี่ไงมี
ไม่ในท่อ
ไปเพื่อนเล่นนะ
เจอไปกลับบ้านมาอยู่ทำไมกัน
เฮ้ยพูดเหมือนไอ้ยิ้มอีกคนละ
จะไปนอนไปนอนที่ไหนก็ไป
อ่ะได้ไปพักผ่อนสุดยอดเลยครับพี่น้องเฮ้ยอะไรอ่ะน้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยไก่ว้าวได้สัตว์ดูสัตว์ดูขอกินมันหน่อย
อะไรดีวะ
ฮะ
หมูทะเหรอ
หมูท้าได้ดีวะ
โทร
เอาชุดเฮ้ยชุดใหญ่เลยนะเฮ้ยชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่แถมโค้กอ่ะ
จัดไปชุดใหญ่ไปกับพริบ
เฮ้ยเชี่ยหลุดว่ะ
เฮ้ยสระน้ำไม่ไหนวะ
สระน้ำมึงถามหาสระน้ำที่ไหนนะ
นี่ไง
บ้านนี้เหรอมีแต่กระมังแว่นพังหมดละ
ไปแล้วร้อนร้อนร้อนใช้น้ำ
โอ้อากาศช่วงนี้
ไม่ต้องใส่อะไรบ้างแว่นเพื่อนอ่ะ
อ๋อใส่ก่อนไปไม่ใช่น้ำลึกนะกินอยู่
ทำไมมึงยุ่งอะไรพวกกูเลยพวกกูพักผ่อน
ไปพักผ่อนไปมึงอะไป
ไปพักผ่อนมึงอะไป
กูจะปาร์ตี้กันกู
ไปเพื่อนลงน้ำเลยเพื่อน
อะไรอ่ะ
ให้เพื่อนชูชีพชูชีพชูชีพเอ้ยชูชีพ
ดำน้ำดำน้
ไปเยอะแล้วเนี่ยปีเนี้ย
ไม่พอไม่พอลงนู้นลงนู้นเอ้ย
โอ้ยสุดยอด
ไงเพื่อนโอ้ยดำน้ำแล้วดำน้ำแล้ว
เสียดายว่ะกูไม่ได้เตรียมชุดดำน้ำมา
ว่าจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิจินายไลลี่ตีกอล์ฟ
อันตรายอันตราย
เดี๋ยวน้ำตื้น
จมไปทำไงอ่ะ
เออจมไปทำไงอ่ะอ้าว
ไอ้จำราน
จ๋า
มึงทำไร
ปีใหม่
ออกมาเลย
ปีใหม่เขาทำมาเที่ยวพักผ่อนไงแม่
มาพักผ่อนแม่
ยัง
วันนี้วันพักผ่อน
ได้ก็พักผ่อนนะแม่
บ้านมึงโน่นมีบ้านมึง
ออกจากบ้านกูไปแค่นั้นเอง
เขาได้ตังค์แล้วบาง
เออใช่
ยิ้มเยอะบอกตามสบาย
มึงนี่มันหน้าด้านจริง
หน้าด้านอะไรมีสรุปแล้วให้เล่นไหมเนี่ย
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้เล่นกันเลิกเลิก
เลิกเลิกเลิกเทเทพี่ชาติเทถังเทถัง
ล้างด้วยล้างด้วย
เอาเทเทเทถัง
แรงว่ะไอ้หนุ่มมึงไปดิ
ไปเที่ยวทะลงทะเลนะมึงไป
เฮ้ยทะเลไปไม่ได้เฮ้ยหัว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 ไอ้เหี้ยเขาไม่รับเพื่อน
ชิบหายหมดแล้วเพื่อน
เพื่อนโอ้
มึงเก็บเลย
เพื่อน
มึงควบถังทำไม
เอ้า
สไลเดอร์ไงทะเลกรุงเทพอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวแม่ตีตาย เดี๋ยวแม่ตีตาย
แกให้เรียบร้อยเลยนะ
อะไรของแม่วะ
มาทำแม่ได้
เออ
ทำไร
เล่นน้ำ
มึงเล่นซูเหรอ
พักผ่อนไง
พักผ่อนเหี้ยอะไร
อ้าว
น้ำ
มาวุ่นวายบ้านชาวบ้านเขาเนี่ย
อะไร
ก็มึงบอกแล้วว่าเออตามสบายที่ไหนก็ได้
วุ่นวายอะไร
อย่าเดินมานะลื่นนะ
โยนปลั๊กไฟใส่แม่งเป็นเหี้ย
ไอ้สัสผมไม่กล้าโยนหรอกพี่
เออมึงกล้ามึงโยนนี่เอาดิเอาดิฮะ
เออไม่กล้าโยนใส่หรอกกลัวดิ
ยิ้มยิ้มไม่ของเล่นมึงไอ้สัส
เก็บเลยยังอยู่อีกเหรอ
ถามกูอ่ะ
มึงหมดตามสบายที่ไหนก็ได้
เฮ้ย
ต้องมีเลือดใช่ไหม
มีเลือดออกใช่ไหม
เอาใช่ไหมออกไป อะไร มันไม่ใช่ที่ของคนอยู่
อ้าว
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ที่ของพวกสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ที่ของคนอยู่แล้วใครอยู่
ตกลงคนอยู่ไม่ได้
นี่ที่ของพวกเหี้ยเขาอยู่กันอะไรนะ
อ๋อโอเคแล้วงั้นกลับ
พวกเหี้ยเขาอยู่กัน
อ๋อเหรอ
กลับตายสลับกันวะไอ้พวกคนดีออกไป
อะไรวะ
ใครรู้ตัวเป็นคนดีออกไปเลยคนเหี้ยกูจะอยู่กันตรงนี้
เรียบร้อยเดี๋ยวแม่ลงมาลื่น
เล่นน่ะ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เออ
ถามจริงๆนะอันนี้ถามจากใจนะสลดไหม
ไม่ทะลด
ไปเก็บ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 พวกเรา
ไปที่อื่น
ปิ้งโอ้ยพักผ่อนพักผ่อน เฮ้ย ของครบขนาดนี้เลยเหรอ
คุณไหม ผมพอดียิงเสือดำนะ
ไม่ใช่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 
โอ้โห บรรยากาศได้จริง
สุดอะ
เชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เอาเฮ้ย ยังไม่ไปอีกอ่ะ
พักผ่อนไง
ไอ้น้อง
เอ้ากินอะไร
ผมไม่รู้พี่ไปกันแล้ว
ดูกินอะไรกินอะไร เอาพี่เอาอันนี้หน่อยดิไอ้ ยำผักกรอบ
อ๋อร้านยำปลาเจ็ดครับ
เออ ร้านยำปลาเจ็ด
เป็นไฟด้วยเป็นไฟด้วย
เป็นไฟยำปลาเจ็ดไปเลยยำสามกรอบ
ผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่า
เอาแค่นี้ก่อน
แล้วก็มีแค่นี้ก่อนหนึ่งอัน
โอเค
แล้วอะไรนะครับ
ยำสามกรอบใส่อะไรบ้าง
ยำสามกรอบใส่อะไรบ้าง
ไส้ตันไส้ตันมีไหมไส้ตัน
ไอ้เหี้ย
อะไร
ซอยจุซอยจุ
จุเหี้ยอะไร
อะไร
ไม่ขายที่ไร่ไม่ขายที่นี่
อ้าว นี่คุณ นี่ต้องกินของยำปลาเจ๊แหละอันนี้พี่เขาจะอุดหนุน
ไม่ขาย
ไอ้พวกนรกแตก ไอ้เหี้ย
ออกไปไหน
ไปทำงาน
เขาเอาตังค์มาให้
ไป
เอาตังค์มาให้
อะไรทำงาน
ไป
หวาน
เป็น
ไปเลยไปเลย
ลูกค้าตังค์มาให้
ไม่เอาเงินเมียแล้วไม่เอา
เอาสักโจ๊ก เฮ้ยมาเปิดหนังสักโจ๊กกัน
ออกมา
อะไรวะ
ตัดไฟนะเฮ้ย
มึงก็ตัดอะไรมามึงตัดไม่ได้
อ้าว ไก่แค่
มึงปิดป่ะ
โอ้มันรู้ว่าไม่รู้สวิตช์ไฟไง
มึงปิดกูเปิด
เออ
รู้ก่อน
มา
วันรักก่อน
อยู่ด้วย
เดี๋ยว
มึงใครเนี่ย
มึงมายุ่งอะไรพวกกูเนี่ย
ยุ่งอะไร
กูเหงา
เหงาอะไรของมึง
มาขอร่วมด้วยไง
อยู่ก็อยู่กับเมียจะมาเหงาอะไร
อ๋อไม่ได้ไปไหน
ผมเหงาผมไม่ได้ไปไหน
อ๋ออยากพักผ่อนอย่างพวกกู
ใช่ใช่
ให้แบบให้เหรอ
ได้
มาชนด้วย
ตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว
มาหมด
ชิบหายใหม่ไง
หมดฝา
ของมึง
หมดฝาอะไร
หมดอะไรของมึง
ดมทีหมดฝาเลยไง
ไปนอนไหมลูก
มาชน
ชนเฮ้ยชนดิ
เฮ้ย
วันพักผ่อนพวกเรา
หนาวไหม
หนาวชิบหายเลยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
กัดเย็นเหรอ
หา
กัดเย็นใช่ไหม
หาอะไรมาสุมไหม
หาอะไรมาส่ง
ก็ดีนะ
นั่งแบบนั่งเหมือนนั่งล้อมกองไฟอะไรเงี้ย
เอาลูกมันมาเผาไหมนะ
เฮ้ยอะไร ไม่ใช่ลูกนิมิต
จะลงน้ำมันพายเหรอ
มึงรออยู่นี่เดี๋ยวกูไปเอาอุปกรณ์
ทำกุมาร
เดี๋ยว
จะไปเอาลูกมันมาเหรอ
ไม่ใช่เอาเมียมันเลย
อ๋อโอเค
เพราะว่าลูกมันไม่ให้ถ้าเมียมันให้เลย
มันไม่ห้ามด้วยนะ
เมียมาให้เผาเลย
มันไม่ห้าม มันฟักเงินให้อีกไปซื้อน้ำมัน
ใช่
ใช่
ก็เรื่องจริงอีกอะ
จริง
เฮ้ยไปด้วยไป
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
หมดเหรอ เฮ้ยออกมานี่ต้องหาแน่เลยเนี่ย
ใช่ เพื่อนนะพี่ เพื่อนนะพี่
เนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยอ๋อเดี๋ยวเพื่อน ไม่จะพูดก็ไปทำไม
โอ้ยยิบหาย
นึกว่าทาหน้าอยู่ข้างใน เอา โรคปอดอีก
ปอดด้วยเนี่ยเหี้ยเล่นมุกนี้
มึงเอาไอ้เท่งมาหาแต่เอากูมาฆ่า
เฮ้ยอย่าไปทำงานเดี๋ยวน้ำมันโยนใส่เพื่อน
โอ้ยจิ๋วมาก
เดี๋ยวก็ลุก
มันจะลามพุ่งนะ
ใส่น้ำมันเหรอ
จุดแล้ว จุดเลยเนี่ย
อุ้ยอุ่นแล้วอุ่นแล้ว
มาอังเร็ว
มาแล้วเฮ้ยคุณชูไปหาขอนไม้อะไรขอนไม้ไม่
เต็นพังแล้วเต็นพังแล้ว เต็นพังแล้ว
ปากไว้ก่อนเดี๋ยวเบาๆเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ คนอื่นรู้ลุกมา
ลุกมาลุกเอง
ลุกมา
ลุกขึ้นมา
มาอังก่อน อังก่อนอังก่อน
อุ่นขึ้นมาโอ้ยอุ่นเลยว่ะเอ้ยอุ่นเลย
อยากได้ควันไล่ยุงว่ะ
ฮะ
อยากได้ควันไล่ยุง
ใช้อะไรอ่ะ
ควันเหรอ
A few moments later.
คิดถึงตอนสมัยอยู่นี่อยู่บ้านนอกอยู่ซดลาวอ่ะ โอ้โห
ตั้งนี้ได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออใส่ไปเลยนะก็ได้ใส่เลย
ใส่ไปเลย
ใส่เลยใส่เลย
ไม่กันละไม่มีควัน
เนี่ยไม่เหลือ ไม่ให้มันลุก
อุ้ยอุ่นอุ่น
โอเคโอเค
คนงาม
มาโอ้ยอุ่นแล้วกำลังอุ่นเลยไล่ยุงแล้วเนี่ย
ดี
พักก่อน
ไอ้เหี้ย อะไรกันเนี่ย
เขาหนาว
ยุงมันเยอะ
กูจะลงควันกูเหรอ คนเหี้ยอะไรสังสรรค์ยาดม
เฮ้ยอุ่นเยอะเลย
ควันมันเข้าบ้าน แล้วโอไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
ผมเหงาอ่ะ
อุ้ยโอ้โหควันดูควันดิ เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ
แต่ต้อง
จะเผาบ้านตัวเองเหรอ
เฮ้ย
แต่หน้าบ้านมึงนะ แต่หน้าบ้านมึงนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ชิบหายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไป กลับบ้านได้แล้ว
ไม่พักผ่อน
พักผ่อนก็นู่นในกลางแจ้งไง
ไม่เอา
แจ้งอะไร มันทำแจ้งอะไร
ของเตาแม่งเลยสัตว์
ผิงไฟก่อนเลยเราอะ
ทำไม
เดี๋ยวหนาวแน่เราผิงก่อนเลย
ใช่หนาวแน่เขาไปนอกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
สะพายกระเป๋าเดิมด้วย
สูตรเดิมเลย
สูตรเดิมเลยกระเป๋า
ไปแบบไม่คุยกับใครไหม
ไม่คุยกับใครเลย
พวกมึงอ่ะ
ปีใหม่มึงไม่สนุก
มึงเลย
พ่อกูเหรอใช่ควันมันเหม็นใช่ปะล่ะโอเคโอเคเขาจะอุ่นร่างกายเฉยอันนี้เขาไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง ขอโทษทีขอโทษที
Meanwhile in our universe จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อ่ะเข้าห้องเลยเหรอ ข้างนอกมันหนาว
มาเลยมาเลย
อุ้ยอุ้ยหนาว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 โอ้ยสุดยอดเลย อย่าโดนเดี๋ยวเตาล้ม อย่า
เบิดคำสีเว้า ถ้าหากว่าเจ้าทำกันอย่างนี้
อย่าเตาล้ม คนเนี้ยที่ในหมูกระทะ ไป ไม่แน่
เฮ้ย
เลย
เขามาทำอะไร
หมูกระทะหนาว
เดี๋ยวฟ้องเมีย
ฟ้องใคร
ฟ้องเมีย
เมียมึงหนีไปแล้ว
ไปแล้วเมียหนีแล้ว
นี่ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยทำงานอยู่อ่ะ
ไม่รู้
เมียไปแล้วนะ
เมียไปเหรอ
เออ
เย้
กด spacebar ติดเลย
อ่ะกด spacebar กด spacebar
ไป
spacebar หน่อย
spacebar
spacebar อยู่ไหนล่ะ
spacebar กดเลยที่คีย์บอร์ด
spacebar ที่คีย์บอร์ด
ทำงานอยู่
มึงเปิดเองได้ไหมไอ้เหี้ยไม่ได้พาเราเองกูอะ
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริง
อันที่ยาวที่สุดอะ
เอออันยาวยาวยาว
ได้
แค่นั้นอะ
ไอ้สัตว์
ปืนอยู่ไหนวะ
ไอ้สัตว์
ไปมาแล้วนะเขาจะมาแล้ว
ไอ้ชิวอ่ะ
ไปดูนี่แหละ
เยชิวอ่ะ
ไอ้กุ้งหอมฟังอันนี้ด้วยเขียนไข่แล้วดอกไฟ
แม่งชิวชิวจริงบังนั่งก่อน
นั่งก่อน
กัน
นั่งนู่นนั่งนู่นเลยนั่งนู่น
อย่า
ใจคอทำด้วยอะไรเนี่ย
ไม่เสร็จเนี่ย
จิ้มจิ้ม
คนนี่ก็ทำงานอยู่ไอ้พวกไม่มีอนาคตมันชอบเอาแต่เที่ยว เหม็นเหม็นห้อง
อุดจมูกมาสิทำตัวให้ยาก
ทุบทุบต้องทุบ
ต้องทุบให้มันละเอียดนะโอเค
เอาเขียนที่อะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับทำไมได้พิมพ์ร้านนี้มาม่าไม่กรอบ เชี่ยตัวอะไรวะ
เร็วออกมา
อ่ะ enjoy ครับทุกคน
ยังไม่ไปอีก
โอตี
เจอกูแน่
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เฮ้ย
Target locked.
ปืน โดนปืนแล้วโดนปืนแล้ว เฮ้ยหนีเร็ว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  หนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว
ร้องยังหมา
แต่เขาสินค้าเลย หลบมาแล้ว เนี่ยเก็บเอาไหมมัน
อะไรครับพี่เก็บ
ไอ้นั่นยังไม่โดน
ครับครับไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
เก็บเลย
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บมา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 เร็ว เก็บมาเร็วเก็บมาเร็ว
พอถุงเถิงอยู่เลยนะ
มีกี่ลูกเนี่ยสัตว์
เอาไหมมัน แม่งหมูแตกไอ้สัตว์ เรามองหูไหม โจกดีนะ กลับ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  เพื่อนกลับบ้านเลยนะยังไม่ต้องกลับไอ้สัตว์เก็บให้หมดก่อน
ไอ้เหี้ยอย่าน้ำซุปกลับไปกูกินต่อ
ไปถูเพื่อนไปถูเพื่อน
ไม่อยากแดกบาเลต้ากู
ของมันโหดไปถูเพื่อน
ขึ้นลำเลยบัง
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงอยู่แก๊งเดียวกู
ผมอยู่ทุกแก๊ง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มีเวลาถึงเช้า
Headshot.
เร็วเร็ว
ปืนโหดว่ะ
ยอมเป็นทาสรับใช้
เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้
แกเขาก็ไม่ห้ามเราอ่ะห้ามกูยิงแค่ตะขาห้ามที่อะไร
เต็มเต็มเลยเพื่อนกันเนี่ย
เพื่อนรัก มึงก็แดกกับมันไม่ได้
เฮ้ยดูว่ามีเรื่องกัน โอ้ยแม่งถือปืนไล่ยิงเลยว่ะเดือดว่ะ
หมาเหมือหายไปไหนหมด
หลังจากที่บังยิ้มได้ไล่พวกคนพาลออกไปจากบ้าน อาณาจักร ozrealman ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง
แต่มึงลืมไปอย่างหนึ่งหรือเปล่าเมียมึงหนีออกไปจากบ้านอยู่มึงต้องไปเคลียร์กับเมียมึงก่อนนะไป